ทำ UK Visa ค่ะ กรีดตาไปไหน เว้ยพอทำผมทรงนี้แล้วแบบ feel ได้เวอร์ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ พบกับคุณดุจอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะ จูนกำลังจะไปทำ UK Visa ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูกันว่าลุคที่เราไปทำ UK Visa เนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่ะ มาเริ่ม อันนี้คือลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มารีวิวแล้วกันเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะ จุนก็จริงๆ คือ fitting ชุดไว้แล้ว จะเป็น feel แบบ formal ทางการหน่อยๆ แต่ยังมีความเก๋ๆ ชิคๆ แอบ formal แบบเปรี้ยวๆ เท่ๆ ละกัน เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของคุณดุจเนาะ อ่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันที่รองพื้นนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะใช้รองพื้นของชูค่ะ แล้วก็จะใช้แปรงนะคะของแทนอริน แปรงของแทนอรินนะคะ แปรงของพี่ปลาบ้านฝรั่งของเรานั่นเอง นี่นะ แปรงเกลี่ยรองพื้นที่ดี จะเป็นเนี่ย คือถ้าเป็นหัวแบบนี้นะ มันจะเกลี่ยรองพื้นได้ดีมากนะคะทุกคน แล้วขนอะไรคือนุ่ม ใช้มาตั้งแต่พี่ปายังไม่เดบิวต์เขาให้เอามาลอง จนเดบิวต์เป็น packaging แบบนี้จ้ะ ขอขายของให้พี่สาวหน่อย นี่เป็น packaging แบบนี้คือกำลังดังมากนะใน TikTok คือปังมาก อยากให้ไปลองนะคะ หลักร้อยไม่ถึง 500จ้ะ วันนี้เราใช้รองพื้นของชู อันนี้ที่จูนใช้นะเป็นสี644 นะคะ Medium Rich Shell วันนี้ก็จะแต่งหน้าแบบน้อยแต่มาก แต่ชุดต้องมีความ formal นะแก เพราะว่าเวลาเราไปทำวีซ่าใช่ไหม มันก็ต้องแต่งตัวที่สุภาพแล้วก็ให้เกียรติสถานทูตเขานิดนึงนะคะ เราจะไปเที่ยวบ้านเขาอะเนาะ คือทริปนี้จะเป็นทริปของไปกับ Family ของพี่อ้ำนะคะ รองพื้นเสร็จแล้วปังมาก ใช้คอนซีลเลอร์นะของ Tarte นะ ไป UK เมื่อตอน 2016 เหมือนตอนนั้นอะกำลังจะเรียนจบ แล้วมันอยู่ในช่วงฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลย แล้วก็ขอไป ซึ่งตอนนั้นไปแบบประมาณ 7 วัน ไปกับเพื่อนสาวเขาก็กำลังจะเรียนจบเขาไปกันอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนมันก็แบบประหยัดใช่ปะก็ไปจ้ะ แล้วฉันก็ขอวีซ่าผ่านนะตอนนั้นได้วีซ่าประมาณ 6 เดือน เพราะว่าตอนนั้นเรายังมีเอกสารหนังสือรับรองตอนที่เรียนมหาลัยใช่ไหมมันก็จุนก็รู้สึกว่ามันก็เลยจะง่าย ทีนี้เราก็เลยแบบเราจะเรียนจบเราก็ยังไม่ได้มีการมีงานอะไรแต่ว่าเพื่อนอ่ะเขาก็จะไปกันเพราะเพื่อนเป็นรุ่นพี่หมดเลยนะเขาก็จะไปกันเราก็เลยแบบอ่ะหอบไปด้วยเพราะว่ามันมีวันหยุดในช่วงของฝึกงานพอดีวีซ่าก็เลยผ่านนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ 2016 ก็กี่ปี 17 18 19 20 21 22 23 7 ปีแล้ว ไปแล้วรู้สึกชอบไหมก็ ชอบนะ แต่ว่าของมันแพงมากทุกคน แต่แบบบ้านเมืองอะไรคือสวยมาก สวยแบบสวยมากจริงๆ เหมือนในหนังเลยอะมาพูดถึงเรื่องเอกสารการทำวีซ่าใช่ปะจุนก็มาพี่อ้ำเขาก็เป็นคนจัดการให้นะ เหมือนครั้งแรกที่จุนไปก็จะใช้เอเจนซี่เหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าจูนคิดว่ามันสะดวกกว่า เราก็มีหน้าที่แค่เตรียมเอกสารนะคะ เอกสารคร่าวๆอ่ะก็จะมีแบบทะเบียนบ้านหนังสือรับรองการทำงาน แล้วก็statement บัตรประชาชนพาสปอร์ต แล้วถ้าใครที่เคยไปอังกฤษอ่ะเขาก็จะขอวีซ่าอันเก่า ถ้าพาสปอร์ตใครหายก็ไม่รู้นะ แต่ว่าของจุนก็ยังมีพาสปอร์ตอันเก่าชื่อเก่าอยู่ แต่มันเปียกน้ำมากๆ แบบสมบุกสมบันมาก ก็ถ่ายให้เขาไปอย่างนั้นเขาก็ขอพาสปอร์ตอันเก่าตัวจริงไปด้วยที่มีวีซ่านะคะ cushion Skintific ก็ดีมาก แต่วันนี้เราจะใช้เป็นรองพื้นนะคะ อ่ะต่อมางานตานะจ๊ะ ใช้ Tom Ford สีจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตึงตึงตึงสองสีนี้ เว้ยพอทำผมทรงนี้แล้วแบบ feel ได้เวอร์ เอาจริงๆ ไม่ต้องลงแป้งลงอะไรแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าหน้ามันก็ glow ในแบบของมันอยู่แล้ว ปัดแก้มทาปากจบแล้วค่ะ ปัดมาสคาร่า เออ จะเมาส์คือตอนนี้คือฉันไม่มีขนตา หน้ามันก็เลยแบบจะดูโล้นๆหน่อยนะทุกคน แต่เดี๋ยวมาป้ายยามาสคาร่าที่แบบชอบมาก ไม่ได้ต่อขนตาไม่ใช่ไม่มีขนตา เอาใช้นาเหมือนเดิมนะเป็นฝุ่น ไปกับครอบครัวพี่อ้ำใช่ไหมแล้วก็คือแบบเขาไปยุโรปกันก่อน แล้วค่อยมาอังกฤษประมาณแบบ 4 วันอะไรอย่างเงี้ย แต่จูนไม่เคยไปยุโรปเลยทุกคนก็จะแบบตื่นเต้น เดี๋ยวจะถ่าย vlog มาฝากทุกคนนะจ๊ะ จูนจะไปช่วงแบบเดือนปลายเมษาถึงต้นพฤษภา ใครอยู่ที่นู่นหรือว่าอากาศเป็นยังไงอะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่เคยไปนะคะที่ยุโรปเนาะ เนี่ยทาให้มันแบบเห็นปะพอมีแก้มปุ๊บเริ่มสวย นี่นะคะ งานขนตาวันนี้จะใช้เป็น Maybelline New York ปัดแล้วแบบยาวขนเรียงกันสวยเป็นหัวแบบนี้นะทุกคน อุ้ยขอกรีดตาก่อนได้ปะกรีดตาไปไหนอ่ะขอกรีดตาเส้นหนึ่งก่อน นี่เลิศหางไม่ต้องตวัดเยอะ อ่ะ เห็นไหมสวยดูตาโตขึ้นนะคะ อยากจะเมาเรื่องการต่อขนตา คือตอนนี้ที่จูนไม่ต่อไม่ใช่อะไรนะทุกคน จูนโดนพักต่อขนตาจ้า ช่างบอกเลยว่าคุณจูน ถ้าคุณจูนไม่พัก คุณจูนจะต่อไม่ได้แล้วนะ จะไม่มีขนตาแล้ว เพราะอะไรรู้ปะพอมันร่วงปุ๊บ เริ่มแหว่งนิดหน่อย นิดเดียวไม่ได้น่าเกลียด จูนก็เป็นความโรคจิต ดึงออกดึงให้หมดแล้วเรียกเขามาต่อใหม่ แทนที่จะแบบเรียกเขามาเอาออก อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นโรคจิตอะมือคันมือซุกซนอะแล้วทีเนี้ยคือจูนอะดึงยันรากเหง้ามันไง เพราะบางทีก็แบบคิดว่าตัวเองดึงเก่ง ดึงบางทีขนตาจริงก็ไม่หลุด นั่นแหละก็ดึงตั้งแต่นั้นมา ตอนนี้ก็เลยโดนพักต่อขนตา เวลาทามาสคาร่ามันก็จะมีความแหว่งนิดนึง แต่ก็ยังดูดิ ยาวสวยนะ เพราะว่าจูนเป็นคนขนตายาวอยู่แหละ เดี๋ยวขอพักสักเดือน 2 เดือน จริงๆนางให้พัก 4 เดือน แต่ดิฉันขอแค่ 2 เดือนพอ แต่รู้สึกพอไม่มีขนตาหน้ามันก็ดู soft ๆลงนะ เหลือทาปากจบแล้วแต่งตัวกันไป อ่ะเดี๋ยวฉันทาขอบปากของอันนี้ของ Rare Beauty นะคะตามมาที่ Sephora พี่แคทอะปกติจูนไม่เคยทาปาก อันนี้พูดกี่คลิปกี่คลิปก็พูดนะ ไม่เคยทาขอบปาก แล้วพอรู้จักกับพี่แคทบ้านฝรั่งอ่ะ เขาบอกว่าขอบปากคือ a must ที่สายฝอต้องทามุกขอใช้อันเดิมแล้วกันเนาะ Tom Ford ใช้มานานมากแบบใช้ได้นานจริงๆ ชอบมาก คือมันแต่งได้กับทุกลุคอะ เรียบร้อย นี่ลุคของเรา ลุคหน้าได้แล้ว เหลือแต่งตัวเดี๋ยวเราไปลองชุดกันค่ะ เดี๋ยวขอใส่ตุ้มหูก่อน อันนี้พี่แคทกับพี่ปลาบ้านฝรั่งซื้อให้ นี่ดูดิ ดูแพงมาก พร้อมค่ะ ลุคไปทำวีซ่า UK ทุกคนคะนี่ต่อไปเราจะมาแต่งตัวกันนะคะ จะใส่เสื้อของอาแมเหมือนเดิม จะบอกว่าตัวนี้คือรีวิวให้เขาบ่อยมาก IG นี้นะ ไปตามจะใส่กับเป็นกระโปรงซาตินของซาร่าตัวนี้นะคะนะเดี๋ยวเราไปใส่กัน แล้วเราก็จะใส่ blazer ทับลงไป นี่เห็นไหม blazer นี้ก็ของซาร่าเหมือนกันนะซาร่านี่คือเขาใส่แบบได้หลายแนวไม่ว่าจะแบบทั้ง casual ทั้ง formal อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีหลายสไตล์เนี่ย เสร็จมันจะเป็น oversize หน่อยๆ มันก็จะดูเท่ขึ้นนะคะ แล้วเราจะมาเพิ่มด้วยสร้อยคอของวาริเชน accessory เพื่อความเก๋ รองเท้าก็อันนี้ขอป้ายยาเลยของดาริน สวยมากเขาส่งมาให้ใส่ คือตอนนี้จูนใส่แบบบ่อยมากๆนะคะ มันดูแบบสบายๆแล้วมันเป็นส้นเตี้ย เห็นปะกระเป๋าบอยนะจ๊ะ จบ นี่ทุกคนเมื่อกี้ลืม finish look ด้วยนี่นะ Max ให้หน้ามันอยู่ทนขึ้น ดูดิฉ่ำไปเดี๋ยวเราไปรถกันค่ะ ต้องไปละ นี่นะทุกคนสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ ก็มาทานข้าวอยู่ จะบอกว่าเขาไม่ถามอะไรเลยทุกคน ไม่ได้ถามอะไรเลย เราก็อุตส่าห์ คิดคำตอบไว้ <laughs> ว่า plan เพลินตอบอะไรยังไงนะ ไม่ถามเลยแค่แบบดูเอกสาร เพราะว่าเอเจนซี่ก็จัดการให้ใช่ไหม แล้วก็ เราก็แค่ถ่ายรูป ปั๊มตานิ้วมือจบ ก็จูว่ามันเป็นเพราะแบบมันเป็นวีซ่าท่องเที่ยวด้วยแค่6 เดือน มันก็เลยแบบ ผ่านง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีเอกสารรับรองการทำงานนะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอดูอีก15 วันนะคะ ว่าผลออกมาจะเป็นไงนะจ๊ะ ไปแล้วทุกคน